แกมิวกี้มาแล้ว เราจะทำยังไงดีเนี่ยไม่อยากเจอหน้ามิวกี้เลยเราหาที่หลบกันก่อนดีกว่าหลบอะไรหรอให้ฉันหลบด้วยหน่อยสิ วันนี้เธอมาโรงเรียนเร็วจังเลยนะมิวกี้อ้าวเปลี่ยนเรื่องทำไมไปหลบสิพวกเธอไม่หลบแล้วหรอไม่แล้วฉันมาเหนื่อยๆรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงเธอรอแป๊บหนึ่งนะมิวกี้เดี๋ยวฉันไปซื้อน้ำมาให้ดีมากรู้จักหน้าที่ของตัวเองก็ดีแล้วมิวกี้เธอเหนื่อยไหมเดี๋ยวฉันนวดให้ก็ดีฉันจะให้เธอนวดเท้าให้ฉันละกันมิวกี้น้ำมาแล้วนี่จ้า ขอบใจนะ ถุยถุยถุยอ่ะกินสิจะดีเหรอพวกเธอรังเกียจน้ำลายฉันเหรอเป็นบุญของพวกเธอแค่ไหนแล้วที่ได้กินน้ำลายลูกผออย่างฉันแต่ว่าฉันยังไม่หิวน้ำนะเธอล่ะหิวน้ำหรือเปล่าฉันฉันไม่หิวอ่ะพวกเธอไม่รู้จริงๆหรอว่าการขัดใจลูกผออย่างฉันจะเจออะไรอยากถูกไล่ออกจากโรงเรียนหรือไงฮะ ไม่อยากไม่อยากงั้นก็กินน้ำนี่ซะ
ไม่อยาก
เป็นยังไงบ้างน้ำผสมน้ำลายของฉันอร่อยไหม <laughs> พวกเธอดูสิน้องหมาที่ไหนก็ไม่รู้น่ารักจังเลยใช่ใช่น่ารักจริงๆด้วยเธอดูน้องหมาสิมิวกี้โคตรน่ารักเลยถ้าน่ารักขนาดนั้นพวกเธอก็เลียตูดหมาเลยสิเธอพูดเล่นใช่ไหมเนี่ยให้เลียตูดหมาเลยเหรอคนอย่างฉันเคยพูดเล่นด้วยเหรอแต่มันสกปรกนะอย่าให้พวกเราทำอะไรแบบนี้เลยจะทำหรือไม่ทำพวกเธอกล้าขัดคำสั่งลูกผออย่างฉันเหรอฮะ มิวกี้เธอเห็นใจพวกเราเธอฉันสั่งให้เลียตูดหมาเดี๋ยวนี้ไม่มีหูหรือไงถ้าพวกเธอไม่ทำฉันจะไล่เธอออกจากโรงเรียนเดี๋ยวนี้เลย ทำแล้วทำแล้ว ยี <laughs> สนุกจังเลยต่อไปก็ตาเธอ ฉันก็ต้องทำเหรอ ใช่เลียสิเลียตูดหมาเลย <laughs> เป็นไงบ้างตูดหมารสชาติเป็นไงหรอ นี่พวกเธอวันนี้เรามีการบ้านต้องส่งหรือเปล่ามีสิงั้นเธอก็เอาการบ้านของฉันไปทำให้ด้วยละกันจะทันเหรอมิวกี้อีกไม่ถึงสิบนาทีคุณครูก็จะเข้าสอนแล้วนะยังไงเธอก็ต้องทำให้ทันถ้าทำไม่ทันเธอโดนดีแน่ก็ได้ฉันจะรีบทำให้เสร็จครูมาแล้วทำไมครูต้องเข้าก่อนเวลาด้วยเนี่ยอยากลองดีกับลูกผอหรือไงเอาการบ้านมาส่งได้เลยจ้าอืมขาดการบ้านของมิวกี้นะจ๊ะวันนี้มิวกี้มาเรียนไหมเอ่ยอยู่ค่ะ ไหนละจ๊ะการบ้าน ไม่ได้ทำมาค่ะทำไมเธอถึงขาดความรับผิดชอบแบบนี้ ครูจะหักคะแนนแล้วก็ทำโทษเธอ ครูกล้าทำแบบนี้กับหนูจริงๆหรอคะ ครูไม่รู้หรอว่าหนูอ่ะลูกใคร รู้สิ เธอเป็นลูกสาวคนเดียวของผู้อำนวยการโรงเรียนนี้ยังไงล่ะ ในเมื่อครูรู้ทำไมไม่รู้จักเกรงใจหนูบ้าง ขึ้นเสียงใส่หนูยังไม่พอ ยังกล้าทำโทษแล้วก็หักคะแนนหนูอีกหรอ เพราะครูเป็นครูมีหน้าที่ถ่ายทอดความรู้และอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ เมื่อลูกศิษย์ทำไม่ถูกต้อง ครูก็มีหน้าที่ต้องตักเตือน คิดจะสั่งสอนหนูหรอ หนูไม่ยอมหรอก หนูจะไปฟ้องพ่อมาจัดการครู ให้ครูถูกไล่ออกไปเลย เชิญจ้ะ พ่อค่ะพ่อ อยู่โรงเรียนห้ามเรียกพ่อ สอนไม่เคยจำ แล้วมาหาผอ.มีเรื่องอะไรเนี่ย ก็ยายครูวิชาภาษาไทยอ่ะเขาดุหนูต่อหน้าคนอื่นด้วยเขาต้องจัดการยายครูคนนี้ให้หนูนะงั้นต้องเรียกครูมาถามให้รู้เรื่องแล้ว เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับลูกผอ.โดนดีแน่ สวัสดีค่ะท่านผอ.ครูช่วยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมฟังได้ไหมว่าทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นมิวกี้ไม่ยอมทำการบ้านดิฉันเลยหักคะแนนแล้วก็ทำโทษค่ะ เห็นไหมคะพ่อดูครูคนนี้สิทำแบบนี้กับลูกผอ.ได้ยังไง วีรกรรมของมิวกี้ยังไม่หมดแค่นี้นะคะท่านผอ.มิวกี้ยังชอบรังแกและข่มขู่คนอื่น ถ้าใครไม่ยอมทำตามใจตัวเองก็ขู่จะให้ท่านผอ.ไล่ออก จริงหรือเปล่ามิวกี้ จริงค่ะทำไมหนูต้องทำแบบนี้ ก็หนูเป็นลูกผอ.โรงเรียนนี้ ทุกคนก็ต้องตามใจหนูสิทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องเลยนะ ถึงหนูจะเป็นลูกผอ.ก็จริง แต่หนูไม่ควรรังแกคนอื่น เดี๋ยวคนอื่นก็จะหาว่าพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนหรอก ทำไมพ่อต้องตำหนิหนูต่อหน้าคนอื่นด้วยอ่ะ พ่อต้องเข้าข้างหนูสิ หนูเป็นลูกพ่อนะ หยุดได้แล้ว คนที่ควรถูกไล่ออกจากโรงเรียน คือเธอต่างหาก พ่อ ฉันบอกแล้วใช่ไหม อยู่โรงเรียนไม่มีพ่อไม่มีลูก มีแค่ครูกับนักเรียน ฉะนั้นอย่ามากลางที่นี่ผอ.เตือนเธอแล้วนะ ขอโทษคุณครูเดี๋ยวนี้ที่ทำตัวไม่ดี คุณครูคะ หนูขอโทษค่ะ ขอโทษเพื่อนด้วยที่ทำตัวไม่น่ารักใส่พวกเธอฉันขอโทษนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ส่วนเธอมิวกี้ผอ.จะพิจารณาเรื่องย้ายโรงเรียนให้ ลองไปอยู่โรงเรียนที่ไม่มีพ่อเป็นผอ.ดูซิว่าจะเป็นยังไง หนูสำนึกผิดแล้ว อย่าให้หนูย้ายโรงเรียนเลยนะคะพ่อ คิดได้ตอนนี้ก็สายไปแล้วผอ.ไม่เปลี่ยนใจหรอก